สวัสดีค่ะ Student ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาสังคมศึกษาอีกครั้งนะคะ และในวันนี้ teacher มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนนะคะ ให้ Student ทำลับสมองกันก่อนนะคะ ลับสมองสามารถทำได้ในแอปพลิเคชัน WordWall ตามลิงก์ที่ teacher แนบให้ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go Number 1 งานใดก่อให้เกิดรายได้กอไก่ ปลูกผักไว้กินในครอบครัว ขอไข่ ปลูกผักไว้แบ่งเพื่อน คอควาย ปลูกผักไว้แบ่งไปขาย เอ๊ะ งานใดนะคะที่จะก่อให้เกิดรายได้ ช่วยกันตอบนะคะ Student ถูกต้องแล้วค่ะ คอควายนะคะ ปลูกผักไว้สำหรับแบ่งไปขายนั่นเองค่ะ Number 2 ข้อใดจัดเป็นรายได้ครอบครัวกอไก่ เงินเดือนของพ่อ ขอไข่ เงินค่าขนมของพ่อแม่ คอควาย เงินจากการทำความดี Student คิดว่าข้อไหนคะที่เป็นรายได้ของครอบครัว เก่งมากเลยค่ะ ตอบกอไก่นะคะ เงินเดือนของพ่อค่ะ Number 3 รายได้ของข้าราชการมาจากไหนกอไก่ เงินเดือน ขอไข่ ค่าหนังสือ คอควาย การค้าขาย เฉลยนะคะ Student ตอบข้อกอไก่นะคะ ได้มาจากเงินเดือนนั่นเองค่ะ Number 4 รายจ่ายของนักเรียนคือข้อใดกอไก่ ค่าไฟฟ้า ขอไข่ ค่าน้ำประปา คอควาย ค่าอาหารกลางวัน ข้อนี้ตอบอะไรคะ Student ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบคอควายนะคะ ค่าอาหารกลางวันค่ะ Number 5 รายรับมากกว่ารายจ่ายจะส่งผลอย่างไรกอไก่ เป็นหนี้ ขอไข่ มีเงินน้อย คอควาย มีเงินออม เฉลยนะคะ Student ตอบข้อคอควายนะคะ มีเงินออมค่ะ และ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ Student ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ Student ยังจำกันได้ไหมคะ ว่ารายได้และรายจ่ายคืออะไร รายได้หรือรายรับนะคะ หมายถึงค่าตอบแทนที่ได้รับจากการทำงาน หรือการประกอบอาชีพ รายได้ของแต่ละครอบครัวที่หามาได้นะคะ จะเป็นเงินที่นำมาใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตค่ะ และรายจ่ายนะคะ หมายถึงเงินที่นำไปซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ในการดำรงชีวิตนะคะ เช่นอาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค และค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ให้ student หยิบหนังสือสังคมศึกษาขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 82 ค่ะ Open your book on page 82 จากตัวอย่างในหนังสือนะคะ student จะเห็นได้ว่านักเรียนแต่ละคนจะมีรายรับและรายจ่ายมากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แม็กนะคะ มีรายรับคือได้รับเงินจากแม่นะคะ 40 บาท และรายจ่ายซื้อลูกชิ้นปิ้ง 15 บาท ซื้อสมุด 10 บาท ซื้อน้ำเปล่า 5 บาท และคงเหลือ 10 บาทค่ะ ส่วนส้มนะคะ รายรับได้เงินจากพ่อไปโรงเรียน 50 บาท รายจ่ายซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง 20 บาท ซื้อขนม 10 บาท คงเหลือ 20 บาท และคนสุดท้ายนะคะ แก้ว มีรายรับได้เงินจากคุณแม่ 30 บาท คุณยายให้เงินค่าขนม 20 บาท รายจ่ายซื้อราดหน้า 30 บาท คงเหลือ 20 บาท student ก็จะเห็นได้ว่าการใช้เงินของนักเรียนแต่ละคนนั้นแตกต่างกันนะคะทำให้เรานะคะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ก็เพื่อให้เราทราบว่าได้รายรับมาจากที่ไหนบ้าง ใช้จ่ายเหมาะสมหรือไม่ และมีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะ Student Teacher มีวิดีโอวิธีการทำรายรับรายจ่ายมาให้ Student ได้ดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
น้องๆรู้จักการทำบัญชีรายรับ รายจ่ายกันไหมคะ ถ้าใครยังไม่รู้จัก เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักพร้อมๆกันนะคะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆเคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายกันหรือไม่คะ ลองเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เรามารู้จักบัญชีรายรับ รายจ่ายกันก่อนนะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายก็คือ การทำบันทึกรายได้ที่เราได้รับ และรายจ่ายที่เราใช้จ่ายออกไป ในการที่เราซื้อสิ่งของต่างๆ เพื่อให้เรารู้ว่าเราได้มีรายรับเท่าไหร่ และมีรายการที่เป็นรายจ่ายอะไรบ้าง ทำให้เราสามารถตรวจสอบการใช้เงินของเราได้นะคะ ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ และใช้ไปเท่าไหร่ และมีเงินเหลือเก็บเพื่อใช้ในยามจำเป็นหรือไม่นั่นเองค่ะ บัญชีรายรับรายจ่ายช่วยให้เราใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล และสามารถตรวจสอบได้ เพราะเมื่อเรารู้ถึงการใช้จ่ายเงินของเราแล้ว เราก็จะสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินของเรา ให้รู้จักใช้จ่ายให้เหมาะสมได้ค่ะ น้องๆ คะ วันนี้ที่ห้องเรียนของคุณครูการดา เด็กๆกำลังเตรียมตัวเรียนหนังสือกันอยู่เลยค่ะ เราตามไปดูกันนะคะ ว่าพวกเขากำลังเรียนอะไรกันอยู่
นักเรียนเห็นรายการบนกระดานดำกันไหมคะ รู้จักไหมคะว่าคืออะไร
ตารางการใช้เงินหรือเปล่าครับคุณครู
ตอบได้ใกล้เคียงเลยค่ะเต้ย ครูจะเฉลยให้ฟังนะคะ ว่านี่คือบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เพราะบัญชีนี้ไม่ได้บอกแค่รายจ่าย แต่บอกถึงรายรับ รายจ่าย และจำนวนเงินที่เหลือเก็บด้วยนะคะ
จริงด้วยครับคุณครู วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการตรวจสอบการใช้เงินของเราว่าใช้จ่ายได้อย่างเหมาะสมหรือไม่
ทำยังไงครับคุณครู ผมอยากมีเงินเก็บเยอะๆบ้าง
ก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยของเรา
บัญชีรายรับรายจ่ายนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ครูจะสอนให้นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน โดยในช่องแรกจะเป็นวันที่ค่ะ คือวันเดือนปีที่มีรายรับรายจ่าย ช่องต่อมาจะเป็นการเขียนเป็นรายละเอียดของรายการรายรับรายจ่าย ว่าเราได้มาอย่างไร และใช้ไปอย่างไรนะคะ และช่องต่อไปเป็นจำนวนเงินของรายรับ และจำนวนเงินของรายจ่าย ว่าเราได้รับมาเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ เรามาลองทำกันนะคะนักเรียน โดยจะยกตัวอย่างการใช้เงินวันนี้กันดีกว่า ใครจะเป็นคนอาสาดี หนูเองค่ะ ดีมากค่ะพลอย ก่อนที่จะเขียนบันทึกรายรับรายจ่าย นักเรียนต้องเขียนวันที่ในช่องแรกก่อนนะคะ แล้ววันนี้พลอยได้เงินมาโรงเรียนเท่าไหร่คะ วันนี้คุณพ่อให้เงินมา20 บาทค่ะ นักเรียนคนไหนตอบได้บ้างว่าพลอยได้เงินจากคุณพ่อมา20 บาท จะให้ใส่ไว้ในช่องไหน
ในช่องรายรับครับ
ถูกต้องค่ะเราจะเขียนจำนวนเงินที่พ่อให้พลอยมาในช่องรายรับ20บาทจากนั้นให้เราดูช่องคงเหลือนะคะพลอยยังไม่ได้ใช้เงินดังนั้นพลอยจึงมีเงินในช่องคงเหลือ20บาท แล้ววันนี้พลอยนำเงินไปใช้จ่ายอะไรบ้างคะ วันนี้หนูเอาข้าวมาที่โรงเรียนหนูซื้อไอศกรีมไป5บาทค่ะ ใครตอบครูได้อีกบ้างว่าพลอยซื้อไอศกรีมไป5บาทจะต้องใส่ไว้ในช่องไหนคะ
ใส่ช่องรายรับครับ
ไม่ถูกนะคะพัดเพราะว่าจ่ายค่าไอศกรีมไปเป็นเงินที่เราจ่ายไปเราจึงต้องใส่ในช่องรายจ่ายค่ะจากนั้นเรามาดูที่ช่องคงเหลือกันนะคะว่าเงินของพลอยจะเหลือเท่าไหร่ เหลือ15บาทค่ะดีมากค่ะพลอยมีเงิน20บาทใช้ไป5บาทคงเหลือ15บาทแล้วพลอยซื้ออะไรอีกหรือเปล่าคะ หนูซื้อดินสอลายตุ๊กตาไป10บาทค่ะ ใครตอบครูได้อีกบ้างว่าเราจะใส่จำนวนเงินไว้ที่ช่องไหน
ผมตอบได้ครับ ใส่ในช่องรายจ่าย
ถูกต้องค่ะและตอนนี้พลอยจะเหลือเงินเท่าไหร่คะนักเรียน พลอยก็เหลือเงิน5บาทค่ะ ใช่แล้วค่ะเราก็จะใส่จำนวนเงินนี้ไว้ในช่องคงเหลือแสดงว่าวันนี้พลอยได้เงินมา20บาทใช้เงินไปแล้ว15บาทตอนนี้พลอยเหลือเงิน5บาทและพลอยจะเอาเงินที่เหลือไปทำอะไรคะ หนูจะเอาไปหยอดกระปุกที่คุณพ่อซื้อให้หนูนะคะจะได้เต็มไวๆ ดีมากค่ะพลอยที่รู้จักการออมเงินโดยเอาเงินไปหยอดกระปุกไม่ใช้เงินจนหมดนักเรียนเห็นไหมคะการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายทำให้เรารู้ว่าเราใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่และมีเงินเหลือเก็บหรือไม่เพื่อให้เรารู้จักใช้เงินได้อย่างเหมาะสมนักเรียนลองกลับไปทำบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองดูที่บ้านนะคะแล้วเรามาลองดูกันว่าใครใช้จ่ายอย่างเหมาะสมบ้าง
การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ได้ว่าในแต่ละวันเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ และเราได้ใช้จ่ายได้อย่างคุ้มค่าแล้วหรือไม่นะคะ
ถ้าน้องๆต้องนำเงินไปใช้จ่ายเรียกว่ารายจ่ายนะคะแต่ถ้าเราได้รับเงินมาเราจะเรียกว่ารายรับค่ะ พ่อให้เงินมา20บาทเป็นรายรับค่ะ ซื้อขนม5บาทเป็นรายจ่ายค่ะ ค่ารถโดยสาร10บาทเป็นรายจ่ายค่ะ ขายกระดาษหนังสือพิมพ์15บาทเป็นรายรับค่ะ ซื้อนมสด10บาทเป็นรายจ่ายค่ะ25บาทเป็นจำนวนเงินรวมของรายจ่ายค่ะ35บาทเป็นจำนวนเงินรวมของรายรับที่ได้ค่ะ10บาทเป็นจำนวนเงินรวมคงเหลือค่ะ
การทำบัญชีรายรับรายจ่าย จะทำให้เราทราบถึงการใช้จ่ายเงินของเรานะคะ ว่าตัวเรานั้นได้ใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสมหรือไม่ และมีค่าใช้จ่ายใดที่ฟุ่มเฟือยบ้าง เพื่อหาทางปรับการใช้เงินให้เหมาะสมต่อไปค่ะ อะไรที่เราประหยัดได้ เราก็ควรจะประหยัดนะคะ จะได้มีเงินไว้เหลือเก็บออม เพื่อที่เราจะได้นำเงินออม มาใช้ประโยชน์ได้ต่อไปในอนาคตค่ะ หมดเวลาแล้วล่ะค่ะน้องๆ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมกันไปแล้วว่า ในหนึ่งวันเราควรใช้เงินอย่างไรบ้าง ให้มีเงินออมนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ Student การทำบัญชีรายรับรายจ่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะไปสรุปเนื้อหาพร้อมกันนะคะ ให้ Student เตรียมอุปกรณ์สำหรับวงวาดไฮไลท์ด้วยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 84 Open your book on page 84 เรามาสรุปเนื้อหาและไฮไลท์ไปพร้อมๆกันนะคะ Student ผลดีของการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้ การใช้จ่ายที่เหมาะสม เป็นการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ต่อการดำรงชีวิต เช่นจ่ายค่าอาหาร ค่าอุปกรณ์ทางการศึกษา ค่ารักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วย ให้ Student ไฮไลท์ที่คำว่า ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะย่อหน้าต่อไปนะคะ นอกจากนี้ เราควรรู้จักใช้จ่ายให้เหมาะสมกับรายรับ ไม่ใช่จ่ายให้มากกว่ารายรับ เพราะจะทำให้เกิดหนี้สิน และเกิดปัญหาภายในครอบครัวตามมา ให้ Student ทำไฮไลท์ที่คำว่า เราควรรู้จักใช้จ่ายให้เหมาะสมกับรายรับค่ะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้ Student ทำแบบฝึกหัดในแอปพลิเคชัน Live Worksheet ตามลิงก์ที่ Teacher แนบให้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันในครั้งถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ